ในการเข้าแข่งขัน ในวันนี้นะครับ
เอาไปหลัดร้อย
ไม่รู้ล้มนี่สถิติไม่เคยเข้ารอบเลยนะ
แล้วจะพูดทำไมครับ
ไป
มันเลยแล้ว
ไปมาได้เยี่ยมเลยอ่ะ
จะตัวตามไม่ขึ้น ใจคือ
ชัดๆที่เราบอก
ใครที่จับทางภาคให้มัน
จ้า แล้วก็สับ
สามลูกแล้วนะประตูทำเข้า
เฮ้ยอย่าไปตื่นเต้น
โกใหญ่ด้วย
โอ้ไม่ใหญ่
เฮ้ยกูยังไม่เห็นเลยเฮ้ยรีภาพหน่อยเด้อรีเพย์
เต้น้ำเจ็บนั่งเล่นนะก็ได้
บอลไม่ตาย
เฮ้ยไม่ได้ใจเย็น
เบอร์ประตูอะไถหน้าได้อะ
ได้เลย
ถ้าเล่นข้าง
รอบสนาม
ไปสี
เด็กมันเกียร์เหรอ จานพอแล้วจานเจ็บเสมอจาน
โอ้โดนบอลอะไรดูเสา อะไรดูเสาไฟแม่งรอดเดียวเรือแม่งออกเต็มเลย
ไม่ได้ครับเพราะไม่ได้ดู
ก็มัน เหี้ยต่างคนนี้มันมา บ้านว่าไม่ใช่
เอาเยียลงไปดิ
อันกินไม่เข้าไม่เล่นบอล
เฮ้ย มีโดนเดี๋ยวมีโดนอีกลูกนึง
ไปประดับร้อยอ่ะ เขาไม่เล่นบอลเยอะสุด
แล้ว
หมูแดง
ไม่ฟาดมาใหม่ป่ะ
แม่งมาเหี้ยคูณไม่ดี
ไม่กวาดไป
อ้าว กูมัน ไอ้จาน
กูไปรออาบน้ำแล้ววันนี้
เฮ้ยอย่าสไลด์นะเว้ยระวังเข่าแตก
เป็นคนมันเลยนะ เลิกก่อนกัน
ไม่ดีอย่างเดียวโก
แม่ลูกมันจะไม่กินข้าวแล้ว
อย่าเอ็ก
เบอร์ห้า
ก็ยิงสามลูก
น่าจะเป็นเบอร์ห้าเพราะเบอร์ห้ามันเล่นเอามันกับตลอดเลย
เอาโดนอีกแล้ว
เสมอไหม
เขาบอกว่า สามเท่าแล้ว
ไม่เป็นไรเรามาต่ออยู่ครึ่งลูก
มันหลอกหมอ
อย่านำนะ
เพราะว่าทีมนี้แจ๋วแจ๋วสุด
นะเว้ยระวังเตะแล้วความอ้วนนะเว้ย
ทักษะความสามารถ
อย่า
หนักหนักหนักกับทีมนั่งกูล่ะเฮ้ยเดี๋ยวไหนไหนไหน ไอ้เหี้ยเปียกใช่ไหมนี่
เก้าขวดอ่ะ
ไม่ใส่นะขาหักอ่ะ
ไม่หักกระแตกก็ได้แผลตะเกีย
ตาน้ำ
โอ้ยไอ้ตัว11ลงเร็ว
เฮ้ยใจเย็น
ไม่ติด11นะ
ไม่อาบน้ำฟันออกมา
วันทูติดตัวเบา
นั่งเลยนั่งเบา
โอ้ย เปียกเกิน
ทักษะ ตัวใหญ่ จับ ไม่ได้อ้าวชกไม่ได้
ประตูที่แฟนบอลใหม่จากข้างอ่ะหลบลูก
รอดแล้วนะดูไป
ลงเกมเปลี่ยนเลย แต่ว่าคงจะเก็บไว้เล่นแมตช์หน้า
ค่าเวลาบอกว่า
มันจะเอาขั้นเวลาอย่างจะชนะแล้ว เล็กกับตายคอเหี่ยวแล้ว
โหอัดเร็ว
10 บาทก็เช็ดก็คอเหี่ยวก็คุ้มค่าหน้ากูสับ
มันตัดเข้าซ้ายอีกแล้ว
มีแต่สนับมือ
ต้องเปลี่ยน
ไม่ได้สนับมือ
มีแต่สนับเหรียญนี่
ก็พูดเดี๋ยวต่อบอลเอาต่อบอลเอา
พูดได้
เขาก็ต่ออยู่แล้วบอลน่ะ
ว่างไม่ไปประกบ
เอกสิทธิ์มันลื่นตาดีกว่าเอกสิทธิ์มันสิวอะ
ก็โดนเลยอย่าประตู
เฮ้ยอ้วนโดดไปขึ้นต้องทำใจเว้ย
โอ้ยบอกเลย
บอล
ลูกส้มหล่น
ไม่ร้องไม่ร้องกลับไปฝึกน้อง
จำหน้าทองอีกยูเลย เฮ้ย พูดดูดี เพื่อนไล่ปีคล้ายหน้าแล้วกูว่า
เก่งเลย ขาเสือหักอะทำไม่ได้
โอ้โหไปเท้า
ไปได้ไงวะ ตายไปแค่
ก็ยิงสักหน่อย
บ่อยๆต่อต้นให้เพื่อน หนึ่ง ไม่ผ่าน เอาละเลย ต่อเพื่อนห่างไป บอลไม่ตาย
โอ้ยมันมีตัวหอยเลยเมื่อมาเว้ยพี่เพชรบวกไปยัง
โดไม่รู้ลง
รู้แล้วเอาไว้เล่นแมตช์หน้า
อุ้ย
โอ้ยแสบ อ้าวคนเริ่มลง
นี่10 บาทเนี่ยเขา
พอสี่สี่พอ
ก็ไม่ได้ใครทำไม่มีของ ไม่เจ้าตัวเองว่าเอานะตัว
ทำงานได้อยู่
แล้วมันจะดาวตะโกแล้ว
ขวานขวานขวาน
แค่ถูกต้องเมื่อกี้ก็บ่มี
ตัวนี้แหละลงมาเกมดีเลย
ยังเริ่มบรรทุกตั้มแล้วพวกคนทางเลย มันก็โดดด้วย
บอลยังไม่ตาย ทราบ
โอ้ยเดี๋ยว
จ้า จ้า
ว่าจะปล่อยอีก
เราตั้งข้อยังเดียว
ลูกนั้นลูก
เบิร์ดเราเบิร์ดเราท่านเบิร์ดบัว
เหลืออยู่สาม
เฮ้ย
โอ้ยบ่ได้เลย
เสียวเหรอ
มีสนับ
เอฟเอฟเอฟแล้วเอาเว้ย ลื่น
กูอยากกำลังกลับ
ไปกันสองคน
ช้า แทนไหมออกไม่ได้
ดูไปเว้ย โดนเต็มๆไม่ต้องเสียบก็รู้ มันลงนรกของมึงแล้ว
วันนี้เป็นการแข่งขันกันระหว่างทีม โดย นะครับอยู่ในชุดสีเสื้อสีเขียวนะครับกางเกงสีดำพบกับทีมอะไรครับ สอสนิทซิตี้นะครับอยู่ในชุดเสื้อสีแสดกางเกงสีดำนะครับ
สังเกตได้ดีเรื่องสามประตูของสอสนิทนะฮะ
ครับผม
อาจจะเป็นวิชาผิวนะ